มื้อเช้านี่บ่ได้มา
กำลังกำลังแห้งมานได้สองตัว อันปลาสลิดตัวหนึ่งกับปลาอัน
ก้อยปลาซิวมื้อเช้านี่บ่
มาแล้วปุ๊บ โอ้ย บักกาแฟ โอ้ยบักกาแฟนี่ได้ บักกาแฟมาเด้อ
โอ้
ต้มโชว์ดู ยกยกยก นี่เอาไปขายแล้วเอาท่านไม่ห้าแล้วกันด้วย
โอ้ได้หลายแท้
ไปกินเพื่อของข้าวต้มอยู่
ตั้งแต่เช้าบ่นั่นน่ะ
เออสวยแล้วละมาก
อันนี้ป่ามื้อเช้านี่บ่
อืม
หามาทำกิน อันนี้จะเป็นปลาที่ได้จากเมื่อเช้านี้นะฮะ เขาเอิ้นปลาอย่างก่อนนี่ปลาขาว
ขาว
โอ้อันนี้จะเป็นปลาขาวนะครับ
ไงบักไงก็ลุยขึ้นก็ลุยขึ้น เบิกโอ้ย กาดอกแมลงผลยังสิตก
ตกก็เอาอีละมือแรงก็ได้
ตกมากระเต็มซะอีกแหละ
ตึกมืดอยู่นี่เหรอบ่มื้อเช้านี่นะ
อืม ยกทำไมเบิร์ดเลยเบิร์ดยกกงแงงดูเบิร์ด หาได้สักนี้เอาไปขายแล้ว
โอ้ เอาไปขายอะไร ป่าเพ้อสไลายๆนี่
ปลาสลิด
ปลาสลิดติดเทอร์โบ โอ้ได้หบปลาสูตรพุทธบ่
แม่ปลาทูดปลา ไปตู้
โอ้ ว้าว
ตู้ไปตู้
ได้อยู่ฮะได้อยู่
ปลามัด
บ่ได้ไปหาปลากัดบ่
ไม่ได้ไปหา
จะลุงมึงน้อยนะมา
โอ้พอไปขายถึงกระพัด
โอ้จะได้ไปขายพวก
อืม
บ่ธรรมดา
ได้ไปไปขายถึงกระพัด น้อยๆกัน
แม่เบิ่งที่
เด้อป่ามันดองขึ้นดองขึ้นดองขึ้น
อืมป่าเพลอดองขึ้นนี่
ปลาดุกปลาโคปลาตู้
มันสิดองขึ้นอีกอยู่บ่นี่ เอาแข่งผลเอาเลยนะบ่
อืมโอ้
เฮ้ยสุดยอดแท้
บางเธอมันก็มาซื้อบางเธอมันก็ซื้อ
นี่เด้
คนที่โซ่นะเนาะเบยเนาะปลาตัวใหญ่เลยเนาะ
อืม นั่นแหละคือบ่ได้โซ่แน่เนาะกอง
จะลุงน้อยอายคือหมานแต่ว่า คือบอกซะตัวนั้นนะกุ้งคือบอกซะ
เอา
ยืนประมาณ สองสาม นาทีนะครับผมแล้วก็ ดึงสะดุ้งขึ้นมานะครับผมฝั่งนั้นก็กำลังทำโต่งนะผม อันนั้นจะเป็นโต่งปลานะฮะเวลาปลามัน กระโดดขึ้นไปข้างบนนะฮะมันก็จะตกลงมาใส่ตะข่ายนะครับ มันยังจะขึ้นมา
เออจะขึ้นไม่แล้วบ่ เราดินรถมันดองอยู่บนได้ เอามามาใส่
แล้วมันลอดตะข่ายขึ้นมาได้ยังไงซะ
ฮะ
มันลอดตะข่ายเก๋ขึ้นมาได้ยังไง
รถขึ้นมาแล้วป่ามันน้ำไหลด้วยเรา
โอ้น้ำมันท่วมหมดเลยบ่
น้ำท่วมด้วยเรานี่เนาะ มีแต่น้ำ
ครับผมพามาชม แม่แม่แก่สะดุ้งเพิ่งมานะครับ
เพิ่งมายังไม่ได้อะไรเลย
ตอนฝนตกผมบ่มาเนาะ
มาอายุสองเสานะ
โอ้สงเสาได้หลายบ่สงเสานะ
ได้อันยีละกับตานี่คนละที
โอ้ อันนี้รอบสองซะบ่
รอบสอง รอบสอง ไปทั้งเลย มันโลกเฉพาะ โอ้ผัง
<laughs>
เขาจะดองแล้วนะ ดองแล้วดองแล้ว ถ้าว่าเธอเอาคนสู้
ได้สบ่ปลารถนะ
นิดหน่อย
โอ้ มาตั้งแต่เช้าพุ่นบ่
กี่เลนมามีแล้วจอดรถแล้วก็เลน
เออ อืม ป่าเพลอได้แน่นะ โอ้ยเทน้ำใส่ระเบิด
อันนี้ทำมันบ่มีพลือ
อื ม อืม
อันน่ะ
อันนี้ดูแยงป่าซ้ำซะ
ปากกาจังวะ
โอ้
นั่นเลยค่ะ
ปลาซิวบ่ได้หลายเนาะได้หลายแต่ปลากา
ไปซื้อปลารถทำไม
เอาไปปิ้งเนาะปลารสนี่นะ
เออไปส่งระเบิดก่อน
อืม
เอาไปถึงแล้ว
สวงสาวบ่ได้มาบ่ซะ
บ่ไปโต
โอ้
ยา
นึกว่ามาสงสาวพร้อมสะดอก
บ่คันมาสูงฝนตกนะ
ตัวเสามันบ่ทันมีน้ำ
มันบ่มีน้ำได้
อ๋อ
มาเมื่อคืนนี่มันยังบ่ได้ ขึ้นมาหกทุ่มยังบ่ได้
ผมว่านี่น้ำเลย
หกถุงก็มาแก้แยงนี่นะ โอ้จะคือที่ใจแต่
บ่ บ่ย่าน้ำท่วมปู
โอ้
มาย่าน้ำท่วมปูแตงโม
เออ
มันคือบ้านเขามันแห้งกันเนาะ
แม่นหั่นแหล้ว
บ้านเฮาแห้งสิแห้ง
มันบ่แห้งได้
อืม
ก็มาลักอันเบิ่งอันยานอันน้ำท่วมปูแตงโม เอาที่แอนบ่แล้วนะ
จักผู้ใด
มันลูกโบกก็ได้ปลาลุก
นี่เด้ปลาเป้าหั่นเด้นะ
โอ้มีทั้งอีกา
<laughs> โอ้โห
โอ้ทำเดียวปะอีกานึงก็ มาอยู่
มันบ่คือมาเหมือนนั้นเลยเนาะ
แต่ละสองสามการ
มาเหมือนนั้นว่าเขาไปซิ่วกันเสือ
ปลาซิวบ่อยากมีเนาะ
เมื่อนั้นยก หลายเหมือนนั้นนะอันนี้บ่บ่มาเอาอันมาเบิ่งปลาลุดซื่อๆได้แค่ทั้งวุ้นและปลาซิว
อืม โอ้แสดงว่าปลารดมันอยู่ทางกลางบ่
แม่นมันมันมีโบกควายอยู่จ้ะ
โอ้โห
น้ำบวมบวม
มันต้องโบกควายมาเอาปลาลุด มันก็ได้ได้ปลาลุดนะ
อืม
ออกอันนั้นออกครับ
ป่าห้ำบ่ต้องใส่นะ
บอกบอก
อืมเบิ่งทรงคือๆอยู่แล้วนั่นน่ะ
ท่านได้ลงได้
<laughs> โอ้
เดี๋ยวนี้ว่ามีโรงเรียน
ท่านท่านได้แก่ได้มาเจ๊นั้นมาเลยได้
อืม
เราได้ส่วนพูดมากสุด
ทุกปากกา
แล้วก็ออมเอานี้
มันนี่ ปลูกนอนได้
อืม
มีปากกาตั้งแต่โต
อู้ดอกอ่อนล่ะ
มันต้องมีคนอย่างตลอดนะ โคตรโค้งมาแล้วนะโค้งบก
พวกนี้ได้เอาพวกนี้
โอ้บกกายไปพุทธ ออกมาออกมา
เด้ปลาซิวนะผู้ ปลาสูตรก็มีพู้นนะ
มันเท่าไรเลยนะ ทอดทอด
<laughs> อือหือ โอ้แหน่หลายขนาด
สำนีละ
อืมบาทละส่ำนี้ก็เอาแล้วเนาะ นี่เด้ปลาสูตรน้อยนี่เด้
มันต้องมาสลาวสลาวแล้วมีคนเก็บนั่นนะ
อืม
สลาวสลาวแล้วใส่สื่อมีคนเก็บนั่น
โซนคนมาเลย
วะ
โอ้ยเจ๊
มันพูด
พี่กูจะไป
<laughs>
ลูกไผ่ก็ไปขายมันอยากมาน้ำยูนผักข้าวเป็นส่งใกล้
อืม
สั่งไก่ก็ต้องโค้ไก่
โอ้ อันนี้คือบ่เลอะเสื้อถุงแยงซะนี่
ได้ จ้า
โอ้
บ่ทัน เนาะ ฟอกเดี๋ยวถึงว่าหันได้เป็นเศร้า
อ๋อ
ห้องปลาบูน่ะโอนปลาอันนี้ที่บ่ทันเลย
ปากกา เย็บประทัด
อ๋อมันมีเฉพาะหลังฝนตกบ่ปากกานี่นะ
อืม
มันถึงน้ำไหมมันขึ้นมาเด้
มันคือน้ำใหม่มันขึ้นได้ไหม
มองเขาเจ้าจนฮอดจะขาดพุ่นเด้มื้อมื้อเช้าค่อยเบิ่งเปียงนี่
อืม
ไม่ต้องมึงมือเจ้าก็โอ้ย
ซุ่มยามมองน่ะ
เฮ้ยแต่ชิเละเละอ่ะ
ถือปากกานี่ปลดมันจากมองขาดโลดเด้
มืออื่นจังสิอันน้ำบัดมือนี่ที่สกละมังอย่างมันพูเลยเอา ฮุบเอาลูก มันตัวใหญ่เลยเนาะ
แม่นนั่นแหล้วมันก็ตัวใหญ่นะ
ปลาตัวมาปลามาใหม่นี่มัน ซิวตัวใหญ่
บ่ได้ขมบ่จ้ะปลาซิวหางแดงนี่
บ่นี่นี่นี่ปลาขุมนี่
อ๋อ ถ้าเป็นหางขาวนะมันขม
เดี๋ยวตุนสารมันไป โอ้บ่ถึงเราเอาไปลงเนี่ย
ไปยังเลย ปลานิ่
มันยังสิดองลง
ปลานิ่บ่เอา
ปลานิลบ่เอาบ่
เอาไปนั่นตัวกินข้าว
บ่แม่นบ่เอา มือนั้นมาเอาก็บ่โจ้บ่ได้น้อยเด้มาเอาลูกมาน้ำ
อืม
ปลาเอาไปพ่อยนั่น มาเอาลูกมันโอ้ย ผูกอันบุกนั้นมันโยกวักสองสามร้อยตัวผู้อยู่
อ๋อ
ลูกมันนะ
อืม
ไปเทซื้อสะไว้เบอร์มันบอนะเบิ่ง มันหลายเลยสะองอ่ะ เยอะมือเอา กล้องโฟมมาจ้ะ เอากล้องโฟมมาเถิด กวาดบาดดีเพราะว่า อ๋อ เขา น้ำจะเป็นโฟม
นี่ครับผม ตอนนี้ก็ได้ปลากามานะฮะ นี่นะ แม่ๆก็เอาปลากามาให้นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะนี่ มาดู วิถีชีวิตชาวบ้านป่าตรงบริเวณนี้นะครับ ชาวบ้านก็ใจดีมากๆเลยนะฮะ เอาปลาให้ด้วยนะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะฮะ ในแถวหมู่บ้านของผมนะ ก็ เขาก็จะเอาให้เลยนะ โดยที่แบบไม่ต้องซื้อนะฮะ เอาก็เอาให้เลย เดี๋ยวพามาดูปลากาไม้นี้ฮะ แกบอกว่า ปลากาเยอะมากๆเลยนะฮะ
ดูดูบ้านเนี่ย
โอ้บ่เอาขึ้นสุดพุ้น
อืม
ว้า สามโยก แล้วก็แค่ ว่าหลาย
โอ้ยมันก็เอาไปไม่น้อยแล้วเนาะ มันนี่นะ
บางสิบนี่ละ
โอ้ แสดงว่าถ้าขึ้นแก่ขึ้นมาฮอดพุ้นก็บ่มี
นี่
มีคือกัน
แต่มาหาได้น้อย
มันคือมากมัน
แต่ว่ามันถึง
อ๋อ
อันนี้นี่เนาะแอะมันนี่โล ธรรมดานี่เนาะ
ข้าวเป่าเนาะ
ผู้ที่อาจจะนึกเวทอย่างเดียว
<laughs>
ต้องไป
แม่นอยู่เพื่อมาละกิน
มาบ่ได้แม่นได้อันที่อันนั้นน่ะ
อีลุงเลือกปากกามาให้อีกแล้ว
อืม
เอาเมียบ้าน
อ่ะลุงลือออกป่าเมื่อวานเมื่อวาน ป่าได้เรือเราสนใจหลายอยู่
นี่บ่ลงมาเห็นปากกาด้วยนี่
<laughs> เขาบ่ได้เห็น
อืม
เอ๊ะยังไงเขามันก็คักกันนะเนาะ
อืม เขาว่าในลงมา
อืม
แต่มีไปบอกเขาเนี่ย
มือหามีคนอยาก
โอ้โห
หามีคนอยากเอามือปิ้งแหม
ปลากาครับปลากาบ่ละ
มีถุงไหม มีถุงไหม
เอารถแหละเอามือขายรถ
มันมีแต่เมียใครทั้งหมดนะครับ
เอาถุงมาซื้อมือปิ้งหรือว่าละ
มีอยู่บ่ถุงนี่ ปลายังนี่ปลากา
มาไม่ได้
โอ้โห
เงี้ยไปใช่ ทับอยู่นี่
อันนี้ติดมองบ่หรือติดโต่ง
โอ้ยปุ๊เราหยาดผู้อื่นพูน
มอง
มองเรา
อืม
มา
ผู้ผู้ใดเห็นใส่หัน
ไหน
ว้า
โป๊ะเข้าเลยเพื่อน
บ่บ่อันนั้นใส่อันนั่นนะใส่หม้องน่ะ
อืม
รุ่นน้อยอันนี้
บ่ว้าว
เขาบอกว่าลุงลือบ่ได้คนนี้นี่นะ
<laughs>
นี่จะบ่เอานี่นี่บ่ได้เขา
เป็นกิโลเนาะ
แก่เอาเลยนี่ก็เอาไปเลยปากกา
อืม อืม
แก่ลบไปแก่ลบมานี่ลากเข้าไป
บ่ลบแล้วเจ้าออกก็ที่เอาจากกันขึ้นของขึ้นมานี่
อ่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมผมก็จะ
นะ
ตะกี้นี้เนาะ
กลับบ้านไปแล้วนะครับรู้สึกว่าเสียงของผมนั้นก็
น้ำแม่งกินนี่
ไปกันลาก
จะแหบไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
น้อยเอาเมื่อ
ก็จะกลับบ้านไปกินยา
ลบนะ
ลงมานี่มัน
พักผ่อนนะครับสำหรับ
อืม
แม่นปะ
อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะกับวิถีชีวิตชาวบ้านป่านาดอนนะครับ
นี่เขา
หาอยู่หากินตามธรรมชาติครับผม